ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาออกหมาย วันนี้มีโอกาสได้มาอยู่ฝั่งหมู่บ้านโคกสลุงครับ ตรงข้ามกับมะนาวหวาน วันนี้ก็มาถึง9 โมงเช้าแล้วก็ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้ว วันนี้แดดร้อนมากครับ บอกว่าเมื่อวานฝนตกแรงมากเลย ไม่รู้วันนี้ฝนจะตกอีกไหม เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะมีปลาอะไรมาให้นาๆได้รับชมกัน เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ครับมาแล้วครับตะโกก ตะโกกตัวแรกครับ นี่ก็มี3 ขีดแน่นอน มีคันกระดกเลยอะ สามหมานมาแล้วครับ มีอาการครับ มีอาการ มีอาการ อันไหนก่อนเลย อันนี้ก่อนดีกว่า มีอาการสองคัน มีอาการอยู่สองคันนะปลาอะไรเอ่ยโกก โกกครับ เดี๋ยวขอดูอีกคันก่อน ว่าคันนี้ก็กินเหมือนกันเนี่ยหย่อนแล้วเนี่ย บอกว่าโซนนี้ปลาตะโกกเยอะไหมเหรอแม่น้ำรู้ปลาอะไรว่ามันขึ้นข้างเบ็ดพ่อเอาโทรมาแล้ว เออใส่กระเป๋าไว้ไปเลยปลาตะโกกอีกแล้วครับสองแต้มติดครับ ถือมาด้วยเดี๋ยวโทรศัพท์ ตักไหม เดี๋ยวสวิงก่อนครับ ตั้งคันขึ้น
หนักอยู่นะ
เดินถอยหลังด้วยถอยหลังด้วย
โอ้
โอ้ เฮ้ อ้าวมีน้ำหนักอยู่
คู่มัน
ได้ตัวอีกแล้วครับ
แม่
ตะโกก
เสียงกระดิ่งไม่ได้แต่คันมันอ่อนอยู่ ลง เอาหนึ่งมันหนีบนี่ ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยโอ้
เนี่ยดิ้นครับ ไอ้นี่มี3 ขีด
คือกีบบางๆเนาะ
โอ้อยู่ นะ กระตุกขนาดนี้ไม่อยากออกเลยครับ เนาะ โอ้ แข็งแรงดีมากเลย
คันอ่อนจวบลงเลยอ่ะ
ตะโกคู่กันแล้ว เจอเนื้อคู่แล้วครับ นานทีมีตัวใหญ่ครับ วันนี้ก็ใกล้ได้เวลาเที่ยงวันแล้ว ของเราก็มีอาการแล้วครับ ของเราก็มีอาการแล้วครับ มีอาการเหมือนกันครับ อยู่ไหมเอ่ย อ้าวอยู่ มีตัวครับสายวิ่งอยู่ อ้าว เอาหลุดครับ หลุด เบ็ดตัวเล็กครับ อาจจะบาดปากมันได้ ชึบ
ถ้ามันมีก็ไม่ลงน้ำไปแล้ว มีก้อนหิน
โอ้ลงน้ำไป
ขึ้นเปลี่ยนเยียกันเล่น
อันนี้กำลังบอกว่ากำลังจะตามส้มเท่าไหร่ โกกครับ
ไปงาม
ไอ้ก็ ดึงเบ็ดคันโกงแหละ แรงดีมาก ครับนี่เราก็จะเอาปลาขึ้นมาทำก่อนชุดแรก ตอนนี้แม่ว่างครับก็เลยให้ทำปลาไปก่อน มีตะโกกล้วนเลยครับ ไซส์ก็ โอเคแล้วครับ2 ตัวโล ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครับโน่นมาตามเวลา มาตามนัดเลยครับ มืดมาแล้วครับเขาพญาเดินธง อยู่แล้วไม่น่ารอดครับ นะครับ ก็ต้องทำใจครับช่วงนี้พายุเข้า ทางนู้นก็ตกแล้วครับแถวนู้นอ่ะ ตกไปหมดแล้ว มืดมาแล้ว ดูแนว ล่องมาแล้วครับ โอเค ถึงฝนจะตกแต่ปลาก็ยังกินอยู่ครับ เดี๋ยวไปรอชม ตอนนี้ก็ทำปลาเพิ่มไปแล้วครับ ได้พอ10 ตัวไหมเนี่ย ได้อยู่ โอ้นี่ก็มีแต่ไซส์ ใหญ่เนี่ย16 ตัว ผมได้แต่ตัวเล็กครับ <laughs> พ่อได้ตัวใหญ่ ตอนนี้ บรรยากาศ ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วครับ อากาศดีมากเลย หลังฝนตกไปแล้ว เย็นสบายครับต่างจากเมื่อเช้า คนละเรื่องกันเลย โอเคเดี๋ยวไปตามชมผลงานกันต่อครับ กินครับ นายเป็นตัวเล็กถ้าเป็นตัวใหญ่นี่ดึงหัวทิ่มไปแล้ว ต้องเบรกหวานๆไว้ ต้องให้เบรกหวานๆนะเหมือนปลาใหญ่ไป <laughs> ไหนได้ตัวนิดเดียว ให้มันดังเข้าไว้ ยกขึ้นมาเลย ตะโกรกตะโกรกครับ ไอ้3 ขีด มีนะ มือปืนซุ่มยิงครับนี่ก็ ยิงเป็นว่าเล่นเลยแต่ยังไม่โดนนะ เราก็เอาใจช่วยนะเราก็อยากดูเหมือนกันว่า ปลา ขึ้นที่เนี่ยมันขึ้นดีมากนะแต่ว่า ยังไม่โดน โอเคครับ เก็บปลา ไม่ยังลงไม่ได้ครับ ปลาก็เข้ามาเป็นพักๆครับนะ ปลากายก็ขึ้นดีนะแต่ว่าไม่ยอมกินเบ็ดเลย ใส่ต้องเหยื่อสดอย่างเดียว โอ้นะเขา บางท่านก็เก็บ อุปกรณ์นะครับ ดูดิ ขนาดตัวเบ็ดยังเกี่ยวมาได้แล้ว ตัวเบ็ดนี่ตัวเบ็ดแค่ตัวเดียวยังไปเกี่ยวมาได้ปลาทั้งตัวเบลเลอร์เบล่ามันไม่เกี่ยวปลามาวะเนี่ย บรรยากาศดีมากพอตอนเย็นมาเนี่ยอากาศ ดีเลย น่านอนค้างคืนน่าแคมปิ้งมาก ปลากินครับนะ ไหนละ สวิงสวิง เข้าตัวอย่างเดียวเลย เดี๋ยวนะ นะ เอาคันเบ็ดนะเดี๋ยวผมเอาไป ดึงไว้ ฉลาดฉลาดมาก แล้วก็ขาดไป โอ้เลยไม่ได้ไซส์เลย
ตัวใหญ่ด้วยนะ เอากออย่างเดียวเลย
เข้าตัวฉลาดมากเลย ไม่เป็นไร เอาไหม
เอาตัวใหม่ตัวใหม่
เอาตัว ครับนะตอนนี้เราก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา6 โมงครับ แต่ว่า ตะวันยังสูงอยู่ เราต้องรีบเก็บของกลับก่อนเพราะว่า ถ้าเรากลับมืดแล้วเรายังไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไง เพราะว่าดูร่องรอยจาก สภาพรถเข้ารถออกแล้ว เละพอสมควรครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะเก็บอุปกรณ์ สำหรับนะที่ ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องลำตะคอง fishing ครับได้ทำคลิปใหม่ ขึ้นมาอีก เดี๋ยวจะ ให้ดูปลา ช่วงบ่าย ถ่ายคลิปแล้วครับเก็บอุปกรณ์ไว้ก่อน ช่วงบ่ายนี้ได้ปลาอยู่ไม่กี่ตัว ตัวใหญ่ก็ เข้าตอไปแล้วหลุด ไม่ได้ตัว ก็ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ต้อง ขอปิดคลิปไปก่อน ไว้ คลิปหน้า น่าจะได้มาซ้ำหมายแถวๆนี้แหละครับ โคกสลุง ถ้าฝนไม่ตกนะครับก็น่าจะเข้าได้สบาย เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นผลงานช่วงบ่ายครับ ได้ปลากี่ตัวเนี่ย5 ตัว แต่ว่า ก็ไม่ธรรมดานะครับ5 ตัวนี้ มี3 โลอ่ะ ไป โอกาสหน้าเราต้องมาแก้มือใหม่ครับ ดูเส้นทางตอนเข้ามากับตอนออกไป มันเข้ามานี่เละเลยครับ
บ่บักใหญ่
ดีนะไม่จมแต่ว่ามันก็วิ่งมาได้
บ่บักใหญ่บักเตน้ำไม่ขังเนาะลึกก็ลึก
อืม ทำไมไม่ขังยังวะ
อืม
มาทีที่เอาเจาะมันยังขัง
เส้นทางกันไป
แถวนี้ถ้ามันไม่มีก้อนหินมันก็จะขึ้นได้
ยกซาเล้งวิ่งกันเป็นอยู่
มันจะมาออกนี่แหละตรง
ลมสีส้ม
นี้ที่ออกตรงทางเดียวกันกับเราเนี่ย ขึ้นมาตรง
มันไปทางไหนก็ได้ดิ หาพีชบอกให้กูเข้าบ้านเขาไม่ว่านี่
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เว้ย สูง
สูง
เราไปขึ้นไลน์ นี่